อ่าคุณหมอนะคะ กางขาออกเลยหัวไหล่มานะคะใช้มือทั้งสองข้างเป็นตัวสีรวบเข้าไปที่ข้อเท้านะคะ เช็คดูว่าส้นเท้าเพื่อนเท่ากันไหม เสร็จแล้วนะคะเคลื่อนมือมานิ้วโป้งจะอยู่ที่ส้นเท้างอเข่านั่งม้าแล้วบิดปลายเท้าของเพื่อนออกส้นเท้าชิดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะจับข้อเท้าเพื่อนขึ้นมานะคะนิ้วโป้งนะคะล็อกปลายเท้านะคะกดลงนั่งย่อม้ามองไปที่ส้นเท้าส้นเท้าเพื่อนเท่ากันไหม อ่าเสร็จแล้ว step ที่สี่อันนี้ step ที่สามแล้วนะเคลื่อนมือไปจับข้อเท้าเพื่อน ดึงขาเพื่อนให้ตึงลอยแขนตึงหลังตึงเขย่าซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วทิ้งลงไป สังเกตดูไหมคะว่าเพื่อนขาของเพื่อนที่มีปัญหา ของเขาจะบิดไม่เท่ากันเห็นไหมคะ อ่าเราจะเราจะ จำไว้นะว่าเพื่อนเราเป็นยังไงนะ อ่าเสร็จแล้วนะคุณหมอเคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือค่ะ เคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือนะ ก้าวขาซ้ายออกไปด้านข้าง ก้าวขาซ้ายออกไปด้านข้างมือซ้ายจับไปที่ทีหนึ่ง มือขวาชูขึ้นมาสองนิ้วสู้ๆงอนิ้วกลางลงมา ล็อกกระดูกสันหลังแล้วลูดลงไปถึง แอล ห้า อ่ะอีกรอบหนึ่งนะ ลูดตั้งแต่ ที หนึ่ง จนถึง แอล ห้า นะคะล็อกให้ได้ความรู้สึกของกระดูกของเพื่อนว่ามีส่วนไหนนะคะที่คด หรือว่าโก่งหรือว่างอนะจำเอาไว้นะคะ อ่าพอเราเช็คได้แล้ว ยืนหันหน้านะคะเข้าหาของเพื่อนนะคะ อ่าขาของเรานะคะจะกางออกเลยหัวไหล่เอามือขวาขึ้นมา ทำไมถึงมือขวาเพราะว่ามือขวานิ้วโป้งจะล็อกไปถึงแนวสะบักด้านบน นะคะอ่าเราไปพร้อมกันค่ะเริ่มจุดที่ แอล ห้า วางลงไปมือซ้ายวางทับมือขวา ล็อกตรงแนวกล้ามเนื้อนะคะล่องกระดูกกด หน้าเชิดแขนตึงดันไปด้านหน้าถอยตัวกลับมาเคลื่อนตำแหน่ง ต่อไป หลังของเพื่อนเราจะได้อยู่ สี่ถึงห้า ตำแหน่งแล้วแต่ขนาดตัวของคนไข้นะเราจะเรียกผู้ไข้กับคุณหมอนะคะ อ่ะยาวไปถึงขอบสะบักเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วคลายลงมา ขึ้นลงประมาณสามรอบนะคะต้องคลายจริงๆหากคลายหลังของเพื่อนไม่คลายแล้วเมื่อเราปรับสมดุลเพื่อนของเราจะเกิดอาการบาดเจ็บนะคะ อ่ารอบที่หนึ่ง รอบที่สองต่อไปรอบที่สามนะคะ กดแล้วดันออกไปนะคะผลักกล้ามเนื้อออกไปนะ หากผู้หญิงไม่มีแรงเราสามารถยกส้นเท้าขึ้นมา กดแล้วโยกส้นเท้าขึ้นมา จะช่วย เรื่องน้ำหนักได้นะคะ อ่าใครครบสามรอบแล้วนะ ใครครบสามรอบแล้วขาซ้ายยื่นไปด้านหน้าก้าวไปด้านหน้าขาขวาไปด้านหลังมือซ้าย เราจะใช้ส้นมือกดกดสะบัดแบบนี้แต่เราจะไม่ไถนะมือขวาจับล็อกแบบนี้ค่ะมือใหม่เนาะจับตรงนี้มีแรงไหมมือใหม่จะไม่มีแรงเพราะฉะนั้นมือใหม่จะต้องล็อกแบบนี้ล็อกได้แล้ววางตรงแนวขอบสะบักแล้วต้นคอฝั่งตรงข้ามของคุณหมอกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบหกครั้งนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะ เราจะเคลื่อนตัวไปทางด้านขวามือโดยที่จะ วนมาทางปลายเท้าเราจะไม่ไปทางศีรษะของเพื่อนนะ หันหน้าเข้าผู้ไข้ มือซ้ายวางที่บริเวณ เอล ห้า แอล ห้า มือขวาวางทับมือซ้าย กด หน้าเชิดแขนตึงผลักไปด้านหน้า อ่าตำแหน่งต่อไปเคลื่อนมือขึ้นไป เราจะได้ตำแหน่ง สี่ถึงห้า ตำแหน่งนะคะแล้วแต่ตัวของคนไข้เนาะ ที่สำคัญเราจะต้องคลายกล้ามเนื้อของเพื่อนเราให้นิ่มจริงๆเนาะ อ่าขึ้นลงสามรอบนะคะ ช้าๆทำให้เพื่อนสบายๆนะ ขึ้นลงให้สุด หากเราไม่มีน้ำหนักให้เปิดส้นเท้าขึ้น อ่า กดแล้วเปิดส้นเท้าขึ้น กดแล้วดันไปข้างหน้าเปิดส้นเท้าขึ้นนะคะเพื่อจะได้มีแรง ส่งน้ำหนักของเรา อ่า เราอย่าใช้แรงอนาคตเยอะนะ อ่า เสร็จแล้วนะ หากใครเสร็จแล้วให้ก้าวขาขวาไปด้านหน้ารอเพื่อนขาซ้ายไปด้านหลังรอเพื่อนนะคะ เอามือขวาขึ้นมา มือซ้ายจับล็อก มือขวาไว้แบบนี้นะ แล้วเอาลงบริเวณหัวไหล่กับท้ายทอย กดสะบักไป เอาส้นมือกดนะ ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ครั้งนะ อ่า เสร็จแล้วใครครบแล้วเราก็เลื่อนตัวขึ้นมา ทางด้านเหนือศีรษะนะ ท่าต่อไปเป็นท่าโม่แป้ง ก้าวเท้าซ้ายออกไปที่รัก ก้าวเท้าซ้ายออกไป เท้าขวาจะอยู่ด้านหลัง เอาส้นมือขึ้นมาแบบนี้นะ เราจะใช้ส้นมือแล้วปลายมือจะแอ่นขึ้นไปด้านบน วางไว้ตรงขอบสะบัก หมุนตามเข็มนาฬิกาห้าครั้งป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เคลื่อนไปอีกหนึ่งจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปถึง แอล ห้า เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ มาโม่แป้งอีกรอบที่สองเริ่มตรงสะบักเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ตำแหน่งต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตำแหน่งต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ แอล ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะได้จำได้เนาะ เราจะจับพิษออกรอบที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำพิษทิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำพิษทิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำพิษทิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ กำพิษทิ้งเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วยืนเข้ามุมทางด้านซ้ายของคุณหมอนะ เหลี่ยมของเตียงจะอยู่วางขาเราพอดี อ่านั่งม้า นั่งม้าก่อน จับศีรษะของเพื่อนขึ้นมานะคะ มือขวาจับไว้ที่หน้าผาก มือซ้ายเชยคาง เห็นไหมคะ มือซ้ายจับไปที่กกหูของเพื่อน ห้ามปิดรูหู ให้ทำรูปถ้วยแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วมือขวาวาดขึ้นมา กดสะบัย เอ้ย กดสะบัก <laughs> ยืด ยืดยืดให้ถึงจุดตึงแล้วผลักพร้อมกันโอเค ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วผลักปุ๊บ ไม่เจ็บใช่ไหมคะ อ่าเสร็จแล้วที่รัก เอามาด้านนี้ คลายเอามือออกค่ะเอามือออกเอามือออกเอามือออก อ่าโทษนะคะพี่ ฮัลโหลห้ามเกร็งอ่าขึ้นมาด้านนี้ อ่าโอเค อยู่ตรงนั้นถูกแล้ว อ่าอันนี้ไปด้านนู้นอันนี้เป็นรูปถ้วยเป็นรูปถ้วย อ่าแล้วยืดยืดให้ถึงจุดตึง อ่ายืดถึงจุดตึง ยืด ยืดก่อนยืดยืดก่อนอย่าเพิ่งกระแทกยืดแล้วก็ผลัก อ่ายืดก่อนแล้วค่อยผลัก อ่าเสร็จแล้วเรามาอีกฝั่งหนึ่ง อย่าลืมนั่งม้านะ อ่าเชยค้างขึ้นมา อ่าหนึ่ง สองยืดให้ถึงจุดตึงแล้วก็ผลัก อ้าวต่อไปท่าเทพพนม รอไปพร้อมกันนะ รอเพื่อนก่อนภาพออกมาจะได้สวยงาม รอเพื่อนก่อนเพื่อนยังปรับกระดูกไอปรับคอในท่านอนคว่ำยังไม่ได้ ใครเสร็จแล้วยืนรอเพื่อนอยู่เหนือศีรษะ เอามือแนบลำตัวคุณหมอมือแนบลำตัวจะได้รู้ว่าใครเสร็จแล้วเราจะไปพร้อมกัน ก้าวขาซ้ายก็ออกมาขาขวาไปด้านหลัง ท่าเทพพนมเอามือพนมขึ้นมา ให้มีช่องว่างให้มีช่องว่างเอาช่องว่างครอบกระดูกสันหลังเอาไว้ อ่ากดให้ถึงจุดตึงก่อนแล้วเราค่อยกระแทก อ่าแล้วเคลื่อนไปอีกยืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทก กดยืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทก ไปถึง แอล ห้า ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทก ให้เพื่อนอ้าปากด้วยนะคะ อ่าอีกรอบหนึ่งกดบริเวณสะบักยืดให้ถึงจุดตึงแล้วก็กระแทก ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทก ยืดให้ถึงจุดตึงกระแทก ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วค่อยกระแทกใจเย็นๆนะ อีกรอบหนึ่งทำสามครั้ง กดยืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทก กดยืดถึงจุดตึงแล้วกระแทก ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทก ยืดให้ถึงจุดตึงค่อยกระแทก อ่า ต่อไปคุณหมอ ใครที่เสร็จแล้วให้เคลื่อนตัวมาทางด้านขวามือของคุณหมอ ขาด้านซ้ายปลายเท้าชี้ไปทางศีรษะ ขาด้านขวาไปอยู่ ด้าน ด้านหลังโอเคไหมปลายเท้าจะเฉียงสี่สิบห้าองศาให้ถูกต้องนะมือขวาวางไว้สะบักซ้ายมือซ้ายวางไว้สะบักขวาปลายนิ้ว หันไปทางด้านเวทีนู่นนะคะทางหน้าห้องนะ กดหมุนกระแทกให้เพื่อนอ้าปาก อ่ะลำดับจุดต่อไป เพื่อนต่ำลงมากดหมุนกระแทกไปตามจังหวะ กดหมุนกระแทกอีกที่กดหมุนกระแทก อีกรอบหนึ่งนะคะ กดหมุนกระแทกกดหมุนกระแทก กดหมุนให้ถึงจุดตึงก่อนแล้วค่อยกระแทกลงไป กดหมุนให้ถึงจุดตึงแล้วค่อยกระแทกนะบริเวณ เอล หนึ่ง ถึง แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า ให้เบาๆอ่ะอีกรอบหนึ่งนะ ไป สามรอบให้เพื่อนอ้าปาก มืออ่ะต่อไปจะเป็นก้นกบหากใครเสร็จแล้วนะ มือขวาวางไว้บริเวณก้นกบ มือซ้ายทับมือขวาเป็นผีเสื้อตัวน้อยเขาเรียกว่าผีเสื้อตัวน้อยเนาะกดหมุนกระแทกปึ๊บ กดให้ถึงหมุนให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทกลงไป กดหมุนให้ถึงจุดตึงกระแทก นะคะให้เป็นจังหวะก่อนนะมือใหม่นะอย่าเพิ่งเร็วต้องให้ถึงจุดตึงก่อนแล้วเราค่อยแคลก ถ้ามันไม่ถึงจุดตึงอ่ะมันจะไม่แคลกกล้ามเนื้อแล้วก็องศาของกระดูกมันไม่ได้เนาะ อ่าหากใครเสร็จแล้วนะมายืนบริเวณสะโพกของเพื่อนแบบนี้ มายืนสะโพกนะรอเพื่อนก่อนนะ อ่าเราเสร็จแล้วมือซ้ายเอ้ยมือขวาก่อนให้จับจะได้ช่วยเนาะดึงขากางเกงของเพื่อนขึ้นมามือซ้ายสอดเข้าไป มืออ๋อขอโทษทีมือขวาสอดเข้าไป ขอโทษมือขวาสอดเข้าไป มือซ้ายวางไว้ที่สะโพกซ้ายของเพื่อนสะโพกซ้ายของเพื่อนนะที่รักที่รักสะโพกซ้ายนะ ก้าวขาขวาออกไปเราอย่าเพิ่งดึงก้าวขาขวาออกไป มือซ้ายดันมือขวายืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระตุกเข้าหาตัวหนึ่งจุดต่อไปเป็น แอล ห้า กดมือขวายืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระตุก อ้าวมือซ้ายกด มือขวาดึงกระตุกให้ถึงจุดตึง อ่าเสร็จแล้วมือขวาวาดขึ้นมา จับเลยหัวเข่า ที่รักทำแบบนี้นะมันจะได้ไม่เหนื่อยคว่ำวาดคว่ำขึ้นมา วาดมือขวาคว่ำเลยหัวเข่านะเราอย่าเพิ่งยกนะเดี๋ยวเหนื่อยแล้วมือขวามือซ้ายวางไว้สะโพกด้านขวา วาดขาขวาออกไป มือซ้ายกดมือขวาดึงให้ถึงจุดตึงแล้วกระตุกหนึ่ง มือซ้ายขยับไปที่ แอล ห้า มือขวาดึงให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทกเข้าหาตัว จุดต่อไป แอล หนึ่ง ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วกระตุกอ่าทำเร็วๆนะอีกหนึ่งครั้งไป อ่ะใครเสร็จแล้วนะ ใครเสร็จแล้วหันหน้าไปทางปลายเท้าของเพื่อนนะคะเราจะยืนอยู่บริเวณต้นขาของเพื่อนก้าวเท้าขวาออกไปเท้าซ้ายจะอยู่ด้านหลังนะมือขวาจับข้อเท้าของเพื่อนขึ้นมามือซ้ายเอานิ้วโป้งจับไว้ตรงใต้ หัวเข่า จุดที่มันเป็นหลุมที่สุดเมื่อได้แล้วเอาขาของเพื่อนวาง ตำแหน่งจะได้จุดเวยจงพอดีโอเคไหมคะใช้มือขวากด ทับมือซ้ายเบาๆก่อนอย่ารุนแรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยๆปล่อย อ่ะกดรอบสองกดรอบสองให้นานๆนิดนึง เอ้ยให้แรงๆนิดนึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยๆปล่อยอ่าไหนเราลองเช็คสิคะว่าน่องของเพื่อนนิ่มไหมคะ นิ่มขึ้นไหม
อาจารย์มันกลางเข่าใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะกลางหัวเข่าพอดี
เหมือนว่าพี่ริมมันเนี่ยมันอยู่ตรงกลางตรงเนี้ยเออนี่นี่ตรงนี้แหละค่ะ
อ่ารอเพื่อนก่อนนะคะ ถ้าเรายังค้างอยู่ที่เดิมนะ ถ้าเรายังค้างที่เดิมนะ ใช่แสดงว่าพี่เขามีปัญหาที่เอวถ้าเจ็บแสดงว่ามีปัญหาที่เอวอันเนี้ย แก้ปวดหลังปวดเอวนะกดจุดเวยจงอ่ะ อ้าวต่อไป มือขวา จับล็อกข้อเท้าเพื่อนขึ้นมามือซ้ายใช้สามนิ้วชี้กลางนาง เสียบคอหมู หักทับขาของเพื่อนให้ถึงหลังมือของเราแล้วกระแทกลงไปสามครั้งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ยังอยู่ท่าเดิมนะ เสร็จแล้วผลักข้อเท้าของเพื่อนเข้าเข้าใต้จักแร้เรา เพื่อเราจะปรับสมดุลหัวเข่าด้านในก่อนมือซ้าย เอาเข้าไปให้ชิดหัวเข่าด้านใน แล้วหักทับเข้าไปที่มือของเราให้แน่นแล้วค่อยกระแทก อ่าแล้วก็กดลงไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคนะมือซ้ายจับข้อเท้า ผลักขาของเพื่อนออกไปแบบนี้ มือขวา เฉียงปลายนิ้วลงวาดลงมาจับล็อกหัวเข่าด้านในไอ้ด้านนอกขอโทษทีค่ะให้ชิดหักขาของเพื่อนทับเข้ามาถึงข้อมือของเราให้แน่นแล้วกระแทกลงไปสามครั้งหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มือขวาจับปลายเท้า ให้เป็นตั้งฉากแบบนี้ใช้มือซ้ายกำกำปั้นหลวมๆทุบส้นเท้าลงไปหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามโอเคเคลื่อนตัวมาทางด้านขวามือนะ รอเพื่อนก่อนเนาะภาพออกมาจะได้สวยที่มอปทุม อ่าเสร็จแล้วขาซ้ายเป็นไงไปด้านหน้าขาขวาไปด้านหลังแบบนี้นะ เราจะได้เซฟถ้าถูกต้ององศาถูกต้องหาจุดจะไม่ยาก อ่ากดค่ะหาหาจุดไปจังก่อน จะเป็นจุดที่เนินสูงที่สุดตรงใต้ข้อพับขานะคะอ่ากดลงไปสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยๆปล่อย อ่ารอบสองเพิ่มน้ำหนักไปอีกนิดนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยๆปล่อย อ่าเสร็จแล้วเนาะ ได้ไหมคะ ได้กันไหมคะ อ่าได้แล้วเนาะยังยืนอยู่ท่าเดิม
เมื่อกี้ท่าเอวยังไม่ได้เอา
ท่าเอวไปแล้วค่ะอาจารย์
ด้านนี้อ่ะ ด้านนี้ยังไม่ได้ไป
อ๋อเราไปเอวแค่ข้างเดียวโอเคไหมคะไม่เป็นไรเราทำอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเอวด้านนี้อ่าโอเค อ่ะทีนี้เสียบคางหมูเอามือซ้ายจับล็อกข้อเท้าขึ้นมามือขวา เสียบเข้าไปที่จุดเวยจงพับขาของเพื่อนเข้ามาให้แนบหลังมือแล้วกระแทกลงไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าเสร็จแล้วยังอยู่ท่าเดิมผลักข้อเท้าของเพื่อนเข้ามาใต้จักแร้แบบนี้เห็นไหมคะมือขวาสอดเข้าไป ใต้ข้อพับขาของเพื่อนให้แน่นๆที่รักไม่นวดนะคะพอกดเข้าไปปุ๊บพับข้อเท้าเข้ามาแล้วกดกระแทกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาน้ำหนักตัวเราจะไม่นวดนะคะ อามือขวาจับข้อเท้าของเพื่อนผลักออกไปข้างหน้า เพื่อเราจะได้จุด ปรับหัวเข่าด้านนอกมือซ้าย มือซ้ายจับ มือขวาพับขาของเพื่อนเข้ามา แล้วกดกระแทกลงไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าเสร็จแล้วนะมือซ้ายจับปลายเท้ามือขวากำกำปั้นหลวมๆทุบที่ส้นเท้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเมื่อกี้อ่ะเราดัดเอวอยู่ข้างเดียวถูกไหมคะไม่มีใครทักเลยอ่ะเราหลับไปด้วยกัน อ่ะโอเค มา ทีนี้หัน นะคะหันไปทางด้านเพื่อน อ่ะมือขวา จับขากางเกงของเพื่อนขึ้นมา มือซ้ายเราทำท่าก่อนนะที่รักอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกไม่งั้นมันจะเหนื่อยอ่าจะได้จะได้รู้ว่าเทคนิคมันเป็นยังไงอ่าพอเราจับขาเพื่อนสอดเข้าไปใต้ขาเลยหัวเข่ามือขวา จับวางไว้ตรงสะโพกของเพื่อนด้านขวาที่รักสะโพกด้านขวา อ่าสะโพกด้านขวาเพราะว่าเราสอดล่างมือเราจะวางล่างโอเคไหมเสร็จแล้ววาดขาขวาไอ้ขาซ้ายออกไปค่ะด้านหลัง ที่รักขาซ้ายอ่า มือขวากดมือขวาดึงเข้าหาตัวนะ มือขวาดึงเข้าหาตัวให้ถึงจุดตึงแล้วกระแทกหนึ่งเลื่อนไปสอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปมือขวาวาดขึ้นมา จับต้นขาด้านนอกจับต้นขาด้านนอก มือขวาจับไปที่สะโพกที่รักมือซ้ายมือซ้ายที่รักมือซ้ายจับต้นขา ฮัลโหลพี่เนี่ยพี่พี่เสื้อเขียว พี่เสื้อเขียวมือซ้ายจับต้นขา เลยมาที่รักครอบขึ้นมา มือซ้ายครอบบน มือขวาจับสะโพกด้านซ้ายเพื่อนก้าวขาซ้ายออกไปด้านหลัง อ่าดึงให้ถึงจุดตึงเราค่อยกระตุกหนึ่ง สอง สามอีกทีหนึ่ง สอง สาม โอเคไหมคะ เสร็จแล้วคุณหมอมาเช็คส้นเท้าอีกทีหนึ่งส้นเท้าของเรามีกี่ step เราเรียนไปแล้วสองรอบแล้วรอบที่สามทั้งหมดจะมีสี่ step โอเคไหม step ที่หนึ่งตัว C ล็อก ส้นเท้าชิดกันตรงไหมเท่าไหม อ่า step ที่สองนิ้วโป้งล็อกตรงส้นเท้าบิด ส้นเท้าชนกันปลายเท้าชี้ออกเท่าไหม อ่าเสร็จแล้ว ยกข้อเท้าขึ้นมา ยกหัวเข่าอ่าไม่ต้องเกร็งนะคะ อ่าตั้งฉากขึ้นมาเนี่ย step ที่สาม ย่อมาเราจะเห็นว่าส้นเท้าเพื่อนเท่ากันไหม เสร็จแล้วเคลื่อนมือไปจับล็อกที่ข้อเท้า ดึงเขย่าเขย่าซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วทิ้งลงไป เป็นไงคะเพื่อนหนักกว่าเดิมไหม <laughs>
เมื่อกี้ไม่ทุบส้นเท้า
อันนี้ทุบแล้วค่ะพี่อย่าอย่าเพิ่งจับผิดน้อง <laughs> ทุบพวกเราทุบทั้งสองข้างแล้วใช่ไหมคะ อ่าเสร็จแล้วนะเราเคลื่อนตัวมาทาง ด้านข้างของเพื่อน ด้านข้างของเพื่อนนะ อ่าเสร็จแล้ว เช็คกระดูกสันหลังมือซ้ายจับไปที่ทีหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อจับให้เสื้อตึง มาเลยเสร็จแล้วชูนิ้ว นิ้วโพเออะไรนิ้วโพขึ้นมางอนิ้วกลางถ้าเราไม่งอเราจะล็อกกระดูกไม่ได้อ่ะล็อกกระดูกตั้งแต่ทีหนึ่งถึง แอล ห้า อีกทีหนึ่ง หลังของเพื่อนดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นนะคะใช้อุ้งมือแบบนี้ทุบหลังของเพื่อน จ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ที่พระอาจารย์ถนอมนะคะอ่าเสร็จแล้วค่ะบอกเพื่อนว่าคุณทำได้ อ่าคุณทำได้ค่ะ อ่าคุณทำได้มา อ่าตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย